Oh my god ครับ บูธรถยนต์ Honda ที่งาน Fast Auto Show ปีนี้บอกเลยว่าคุ้มไม่ไหว ใครที่กำลังมีแผนจะออกรถในช่วงกลางปีดูคลิปนี้จบแล้วรีบมาจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda กันได้เลย สำหรับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษที่บูธ Honda นะครับ ทาง Honda เนี่ยเขาออกแบบให้คุณเนี่ยสามารถเลือกได้กับ สี่ ความคุ้มค่าสำหรับลูกค้าที่จองรถตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แล้วก็รับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ โดยคุ้มที่หนึ่งเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ระหว่างดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมฟรีในเรื่องของ Honda Exclusive Care ซึ่งมีให้เลือกทั้งแบบ สาม ปีแล้วก็ ห้า ปีนะครับ มูลค่าเนี่ยเกือบ สองแสน บาทเลยทีเดียว อันนี้แค่คุ้มที่หนึ่ง คุณสามารถเลือกได้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ส่วนคุ้มที่สองครับ กับความคุ้มแบบ friend get friend นะ ลูกค้าที่เป็น Honda เก่าอยู่แล้วเนี่ยชวนเพื่อนมาซื้อรถยนต์ Honda คนที่ชวนเนี่ยจะได้ e-คูปองนะครับ มูลค่า สามพัน บาทสำหรับเอาไปใช้ในศูนย์บริการนะครับของ Honda ส่วนลูกค้านะครับเพื่อนที่ชวนมาเนี่ยออกรถคันใหม่ไปเนี่ยจะได้บัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทกลับบ้านไปเลย ส่วนความคุ้มที่สามครับกับ Happy Trade In นะ เพียงคุณเนี่ยนำรถคันเก่าไม่ว่าจะเป็นรถ Honda หรือว่ารุ่นอะไรก็ตามนะ มาเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ก็คือรถยนต์ Honda เนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษนะครับของแถมนะโปรโมชั่นสุดพิเศษเนี่ยมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งแสน บาทไปเลยนะครับ และที่สำคัญถ้าคุณเปลี่ยนคันเก่ามาเป็น Honda อี เอ็น วัน รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะคุณจะได้รับส่วนลดแล้วก็ของแถมไปเลยมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะครับ อันนี้รับเทรดอินเนี่ยทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไฮบริดรุ่นปลั๊กอินไฮบริดยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ไม่รับอย่างเดียวก็คือในเรื่องของรถ อี วี นะครับ มาเปลี่ยนเป็น อี เอ็น วัน ซะนะ ส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ส่วนคุ้มที่สี่ครับ ลูกค้า Honda เนี่ยเขาก็มีโปรนะ กับโปรสบายดีซีซั่นนะ ให้คุณเนี่ยได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับ อันนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนานถึง แปด เดือนนะครับ แล้วก็ผ่อนในเรื่องของตัวยางนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้นานถึง สิบ เดือน แล้วก็มีส่วนลดพิเศษของลูกค้า Honda นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Honda Ultimate Care อ่าลูกค้าเก่า Honda ก็สามารถเลือกใช้โปรโมชั่นสุดคุ้มอันที่สี่นี้ได้เลยกับสบายดีซีซั่นครับ อ่ะ อันนั้นก็คือโปรทั้งหมดสุดคุ้ม สี่ ทางเลือกให้คุณเนี่ยเลือกเป็นเจ้าของนะสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าหรือจะชวนเพื่อนมาซื้อก็คุ้มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เด่นนะที่งาน Fast Auto Show สำหรับบูธ Honda ก็คือคันนี้เลยนะครับ Honda อี เอ็น วัน รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกนะครับที่ Honda เนี่ยเอาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ราคาค่าตัวนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สีนะครับ มีสีขาวกับสีดำก่อนหน้านี้เปิดเช่าไปสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ขายแล้ว สเปคคร่าวๆนะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยสามารถขับได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตรนะ ส่วนในเรื่องของรีวิวสเปคอะไรต่างๆนะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ เราทำพรีวิวทำรีวิวไปให้ครบหมดแล้ว ทดลองขับมาให้ชมไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของโปรอย่างที่บอกไปนะครับ ความคุ้มเนี่ยถ้าคุณเปลี่ยน trade-in นะครับมาซื้อเป็น Honda อี เอ็น วัน คันใหม่คันนี้นะคุณจะได้รับส่วนลดนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทไปเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยของ Honda อี เอ็น วัน เนี่ยก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะสำหรับลูกค้า Honda Loyalty หรือว่าเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วมาซื้อคันใหม่เป็น อี เอ็น วัน เพิ่มเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้าใหม่ไม่เคยเป็นลูกค้าของ Honda มาก่อนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับในเรื่องของ Honda Exclusive Care เนี่ย ห้า ปีไปเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันเนี่ยก็จะมีรับประกันคุณภาพตัวรถเนี่ยนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แถมฟรีไปเลยครับกับ Home Charger พร้อมค่าติดตั้งรวมไปถึงสายเสียบแบบพกพานะมูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ก็แถมไปให้เลยฟรีๆ แล้วก็รับประกันในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อน อี วี ตัวแบตเตอรี่นะครับแปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะก็ซื้อไปทีเดียวใช้ยาวๆไปเลยอุ่นใจ แปด ปีแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับ การบำรุงรักษาตามระยะทางเนี่ยให้ฟรีไปเลย ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ส่วนใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะมองหารถยนต์คันแรกนะ ใช้งานคล่องตัวมีความประหยัดอัตราเร่งดี ราคาค่าตัวเข้าถึงง่ายๆ ต้องโซนนี้เลยครับ นี่คือ Honda City e:HEV นะ ซึ่งมีให้เลือกทั้งตัวถังแบบซีดาน ตัวถังแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ แล้วก็มีตัวตกแต่งพิเศษด้วยกับ Honda City ตัว Drival นะ ซึ่งเปิดตัวไปแล้วที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคาเริ่มต้นของ Honda City e:HEV นะ เอาเฉพาะในเรื่องของขุมพลังไฮบริดอ่าเพราะว่ามีในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเข้ามาด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นในเกรด เอส วี เนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเป็นเจ้าของได้เลยนะ ชอบตัวถังซีดาน ชอบตัวถังแฮชแบ็กมาจัดกันได้สำหรับโปรโมชั่นของ Honda City e:HEV นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแฮชแบ็กตัวถังซีดานหรือตัวตกแต่งพิเศษตัว Drival นะครับ มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง รวมไปถึงรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปเลย หรือถ้ายังไม่ถูกใจคุณสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมฟรีในเรื่องของ Honda Exclusive Care เนี่ยให้อีก สาม ปีนะ Honda Exclusive Care สาม ปีเนี่ยมูลค่ากว่า หนึ่งแสน และก็รับบัตรเติมน้ำมันไปอีก หมื่นห้าพัน บาท อ่ะ อันนี้คุณเลือกได้ คุณอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์ไปเลย หรือดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า แต่ว่าได้ในเรื่องของบริการหลังการขายที่อุ่นใจไปเลย สาม ปี ส่วนใครอยากได้ตัวแต่งครับ Honda City ตัว Rival นะครับ จะมีในเรื่องของแคมเปญ Happy Trade In นะ คุณเอารุ่นอะไรมาก็ได้นะ มาเปลี่ยนมา Trade In เป็น Honda City Rival คันนี้นะ คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ มูลค่า หมื่นห้าพัน บาทกลับบ้านไปเลย แล้วก็ในเรื่องของแคมเปญโมชั่นในกลุ่มที่เป็น City e:HEV ก็อย่างที่ได้แจ้งไปทั้งหมด กระเถิบมาที่ Honda Civic e:HEV กันบ้าง ก็ต้องบอกว่านี่คือซีดานสปอร์ต ขวัญใจวัยรุ่น ขวัญใจคนไทยอยู่แล้วนะครับ ราคาค่าตัวในขุมพลังที่เป็น e:HEV เนี่ย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นมีให้เลือก สอง ทางเลือกครับ ทางเลือกที่หนึ่งคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีในเรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งไปให้เลยอ่าใครอยากได้แบบจ่ายแบบไม่ต้องเสียดอกก็เลือกทางเลือกนี้ก็ได้ หรือจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ในเรื่องของ Honda Exclusive Care ห้า ปีไปด้วยนะ มูลค่า Honda Exclusive Care ห้า ปีเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยนะ อันเนี้ยคุณเลือกเลยว่าอยากได้ดอกเบี้ยแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลย หรืออยากได้ Honda Exclusive Care ห้า ปี คุ้มแน่นอน แต่สายผู้บริหารอย่างเราครับ มันต้องคันนี้ครับ Honda Accord e:HEV นะ ราคาเริ่มต้นของขุมพลัง Full Hybrid เนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ มาสัมผัสคันจริง ไปทดลองขับกันก่อน บอกเลยว่าเป็นรถ D segment ซีดานที่ขับโคตรดี แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันนะ ปรับโฉมมารอบนี้ต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญภายในงาน Fast Auto Show เนี่ย ปีนี้มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆ เลือกได้ สอง ทางเลือกนะ ทางเลือกที่หนึ่งเนี่ย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลย หนึ่ง ปีนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณจะได้รับฟรี Honda Exclusive Care เนี่ย ห้า ปีไปเลยนะ มูลค่า Honda Exclusive Care ของ Honda Accord เนี่ย สองแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทั้งสองทางเลือกเนี่ย คุณจะได้รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทกลับบ้านไปเลย เลือกทางไหนก็ได้ ได้บัตรเติมน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทกลับบ้านแน่นอน และก็พิเศษครับสำหรับลูกค้าที่เอารถคันเก่ามา turn เปลี่ยนเป็น Honda Accord e:HEV ในเกรด E นะ Happy Trade In นี้นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดของแถมไปเลยมูลค่าพิเศษนะ สี่หมื่น บาทนะ ใครเอารถคันเก่ามาเปลี่ยนเป็น Honda Accord e:HEV เกรด E ส่วนลดพิเศษ สี่หมื่น บาทนะจ๊ะ มาเปลี่ยนเป็น Honda Accord e:HEV กันได้เลย เนื้อหอมที่สุดของบูธ Honda จะเป็นคันไหนไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ Honda HR-V e:HEV นะครับ ราคาค่าตัวเริ่มต้นเบาๆครับ เก้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี Sport นะ Hybrid ประหยัด ขับดี ดีไซน์สวย โฉบเฉี่ยว เท่ และนี่คือสีใหม่ของเขาด้วยกับสี Sand Khaki นะ สวยมาก ๆ นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี คันนี้นะ มาพร้อมกับแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะ คุณสามารถเลือกได้ระหว่างดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับไปเลยกับ Honda Exclusive Care ห้า ปีนะ และถ้าคุณนำรถคันเก่านะครับ มา turn เปลี่ยนเป็น Honda เอช อาร์ วี นะ เขามีแคมเปญ Happy Trade In นะ เปลี่ยนเป็น Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี เนี่ย คุณได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยอีก สองหมื่น บาท นี่เป็นไงใครอยากได้ เอส ยู วี Premium รูปลักษณ์สปอร์ตโฉบเฉี่ยว ราคาเริ่มต้นไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท มาจัด Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี กันได้เลยครับ และพี่ใหญ่สุดในบูธครับ ไม่พูดถึงไม่ได้กับ Honda CR-V อี เอช อี วี นะครับ ก็แน่นอนนะ เป็นรถครอบครัว Flagship เอส ยู วี รุ่นใหญ่สุดของ Honda อยู่แล้ว ใครที่อยากได้อะอยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ก็มี สอง ทางเลือกเหมือนกันนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ไปเลย หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่รับในเรื่องของ Honda Exclusive Care ห้า ปีไปเลย Honda Exclusive Care ห้า ปีของ Honda CR-V อี เอช อี วี เนี่ยมูลค่าถึง สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียวนะอ่ะเลือกเอาคุ้มแบบไหนชอบแบบไหนก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าที่ผมพูดพูดไปเนี่ย Honda Exclusive Care เนี่ยมันคืออะไรนะ มีให้เลือกทั้งแบบ สาม ปี ห้า ปีนะครับ อยากรู้ว่ามันคืออะไรจะเลือกแบบไหนดี จะเลือกเป็นดอกเบี้ยศูนย์ไปเลยนะครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ไปเลย หรือจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า มีดอกเบี้ยมานิดนึง แต่เอาไอ้ Honda Exclusive Care เนี่ย สาม ปีกับ ห้า ปี มันคืออะไร มันมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับสำหรับ Honda Exclusive Care นะครับ จะประกอบไปด้วยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเนี่ยหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ฟรีแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรง และก็ค่าอะไหล่ตามตารางการบำรุงรักษาเนี่ยซึ่งความแตกต่างระหว่าง สาม ปีนะครับ จะเป็นการครอบคลุมเนี่ยสามปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ในขณะที่แบบ ห้า ปีเนี่ยจะเป็นงานครอบคลุม ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ เฉพาะ Honda Exclusive Care แบบ ห้า ปีเนี่ยจะฟรีในเรื่องของ Honda Ultimate Care ไปให้ด้วยกับการขยายเวลาการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะได้ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แต่จะขยายเพิ่มให้เป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน อย่ารอช้าครับ รีบมารับความคุ้ม oh my god แบบนี้กันที่บูธรถยนต์ Honda ภายในงาน Fast Auto Show ปีนี้กันได้เลย หรือจะไปที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านคุณก็ได้ โปรโมชั่นแคมเปญคุ้มทั้ง สี่ คุ้มนี้นะครับ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง สาม สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แล้วก็รับรถภายใน สามสิบ กันยายนนี้นะครับ และนี่คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมด โปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ Honda นะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ